เที่ยวยุโรปประเทศไหนถูกที่สุดและประเทศไหนแพงที่สุด ถ้าให้เดาถูกที่สุดไม่รู้ แต่คงจะอยู่ทางยุโรปตะวันออก แต่แพงที่สุดแน่นอน เดาเอาว่าน่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มันจะตรงกับข่าวนี้ไหม เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้เขาบอกว่าประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยก็ชายแดนก็อยู่ติดกันมากเลยนะ สินค้าต่างๆก็มีส่วนคล้ายกัน คือวัฒนธรรมเขาก็คล้ายกันหลายเรื่องของกินอะไรต่างๆก็มีส่วนคล้ายกันหลายเรื่อง แต่กลายเป็นว่า ทั้ง สินค้าและบริการราคา ทั้งสินค้าและบริการกลับต่างกัน อย่างสิ้นเชิง คุณรู้ไหมว่าประเทศไหนที่ราคาโรงแรมแพงที่สุด อ๋อและรวมถึงภัตตาคารด้วย อ้าวหน้าแตกว่ะ เขาบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างราคาของ consumer goods ก็น่าจะเป็นราคาสินค้าบริโภคใช่ไหม แล้วก็ consumer service ก็คือราคาค่าบริการ ไอร์แลนด์กับเดนมาร์ก ถือว่าแพงที่สุดในยุโรป ด้วยราคา 40% สูงเกินกว่าค่าเฉลี่ย ก็คือในปี 2021 ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ฟินแลนด์ ลักเซมเบิร์ก และสวีเดนเคย อยู่อันดับนี้มาก่อน อ้าวทำไมไม่ใช่สวิส ไหนๆใครอยู่ที่ <laughs> เดนมาร์กหรือว่าประเทศแถบสแกนดิเนเวียอย่างสวีเดนฟินแลนด์นี่คิดว่าราคาของแพงไหม แต่ราคาที่ถูกที่สุดในยุโรปกลับกลายเป็นโรเมเนียและบัลแกเรีย ก็คือราคาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 44% ตามมาด้วยโปแลนด์และฮังการี ราคาของภัตตาคารและโรงแรมก็คือเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการจัดอันดับครั้งนี้ อ๋อเขาคงไปสำรวจเฉพาะโรงแรมกับภัตตาคารนั่นแหละ แสดงว่าโรงแรมที่ ถ้าอย่างอันนี้คือโรงแรมที่เดนมาร์กกับไอร์แลนด์นี่คือแพงสุดเลยงั้นหรือ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามาอันนี้แล้วปุ๊บก็คือทุกอย่างจะรู้สึกว่าทุกอย่างจะแพงหมด เพราะว่า ถ้าที่ส่วนใหญ่เวลา GoNoGuide ไปเที่ยวเนี่ย ก็คือจะเวลาเราซื้อของเราก็จะซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย หลายๆประเทศก็คือ มันก็จะมีทั้งของที่ถูกกว่าไทยแล้วก็แพงกว่าไทยใช่ไหมแต่โดยรวมแล้วก็คือถ้าเรา รู้จักเลือกนะครับ มันก็จะไม่ได้แพงกว่ามากนัก ในส่วนของของกินของใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยอย่างที่เขาทำเนี่ย ถ้าไปกินที่ภัตตาคารอย่างเงี้ยแพงกว่ามากแน่ แล้วก็โรงแรมถ้าเกิดว่าแบบอยู่โรงแรมใจกลางเมือง อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแพงกว่า แต่ถ้าเราอยู่เป็น Airbnb บ้านคนท้องถิ่นนะครับ แต่วงเล็บ Airbnb นี่เป็นอะไรที่ต้องอยู่ยาวนิดนึง มันถึงจะถูกนะฉะนั้นอย่างพวกเรานี่มาอยู่กันค่อนข้างยาว ฉะนั้น Airbnb ก็โอเค หรือถ้า Airbnb แต่เลือกเป็นคือจะมีให้เลือกเป็น entire place กับ private room entire place คือทุกอย่างเป็นของเราหมด ใช่ไหมเหมาะกับเวลาพูดวิดีโออย่างเงี้ยเสียงดัง ก็เราจะเอาเป็น entire place ซึ่งจะแพงกว่า ถ้าเกิดอยู่เป็น private room ก็คืออยู่บ้านเดียวกับเจ้าของ ก็อยู่คนละห้องกัน แต่แชร์ห้องน้ำแชร์ห้องครัว แชร์เครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกหน่อย เราเคยทำตอนที่GoNoGuide season 2ที่เราไป Czech Republic แล้วก็เยอรมนี ค่าห้องถูกกว่าโรงแรมค่อนข้างมาก แต่นั้นก็คือเราเอาเป็น private room แล้วก็อยู่แต่ละที่ก็ที่ละคืน2คืนอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับ อ๋อไม่ใช่แค่เอาไอ้ที่บอกว่าเดนมาร์กกับไอร์แลนด์แพงสุดเนี่ยก็คือ ไม่ใช่อาจจะไม่เชิงเป็นราคาของภัตตาคารหรือว่าโรงแรมเขาบอกว่า consumer goods ก็คือราคาสินค้าใช่ไหม ซึ่งก็หมายถึงรวมถึงอาหาร หรือว่าเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์เสื้อผ้า พลังงานแก๊ส ค่าไฟ เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ราคาค่าเดินทาง ราคาภัตตาคารโรงแรมและอื่นๆ เอาปัจจัยทุกอย่างมาเฉลี่ยกัน แต่ว่าพออันนี้เป็นการศึกษาในปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้มีสงครามยูเครน ฉะนั้น ราคามันอาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมอีกก็ได้ โอ้แถมว่า supply ในส่วนของโรงแรมเนี่ยจะจำกัดมากขึ้น เพราะว่ารัฐบาลบางประเทศเนี่ยก็จะบล็อกโรงแรมเอาไว้เพื่อที่จะให้เป็น ที่อพยพของผู้อพยพชาวยูเครน โอ้มาสู่โรงแรมกันเลยนะ เป็นผู้อพยพที่หรูมาก <laughs> ฉะนั้นโรงแรมก็จะน้อยลง อะไรเขาจะเป็นคนดีขนาดนั้น ฉะนั้นราคาโรงแรมเนี่ยที่มันแพงมากในช่วงฤดูร้อนนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากว่ามันมีน้อยลง เพราะส่วนหนึ่งเอาไปให้ผู้อพยพยูเครนได้อยู่ โอ้ไม่เหมือนของประเทศเราเลยนะครับ เจอผู้อพยพเข้ามานี่มีแต่จะพยายามไล่ออกไป โอเค ก็คือต่อไปนี้คือประเทศที่ ค่าใช้จ่ายแพงที่สุดในยุโรป ตอนนี้ก็คือเดนมาร์ก อ้าว สวิสเราตกไปอยู่ไหน เดนมาร์กกลายเป็นประเทศที่แพงที่สุดในยุโรป แต่ว่าที่อื่นๆในทวีปก็คงแพงไม่ค่อยแพ้กันเท่าไหร่ ปัจจัยนี้พิจารณามาจากค่าครองชีพ แล้วก็รวมถึงปัจจัยอื่นๆ ครับก็อันนี้คือ 10 อันดับนะครับของประเทศที่แพงที่สุดในยุโรปนะครับซึ่งพี่สวิสของเราอยู่อันดับนี้จริงๆจริงๆด้วยนะครับไม่รู้ว่าที่บอกเดนมาร์กแพงที่สุดนี่คือยังไงแต่เอาเป็นว่าโดย รวมทุกอย่างแล้วกันโดยรวมทุกอย่าง แล้วก็เอามาจัดอันดับนะครับอันนั้นอาจจะจัดแค่บางด้านก็เลยแพงสุด อันดับหนึ่งของค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดโดยรวมทุกอย่างก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองแน่นอนอันดับ2ไอซ์แลนด์ อันดับ3นอร์เวย์ อันดับ4เดนมาร์ก อันดับ5ไอร์แลนด์สังเกตว่าจะอยู่บนๆทั้งสิ้นเลย อันดับ6ลักเซมเบิร์กยกเว้นสวิสนะ แต่สวิสถึงจะไม่ได้อยู่บนๆแต่ก็ห้อมล้อมด้วยเทือกเขาหิมะก็เลยแพงเหมือนพวกที่อยู่บนๆไง แล้วก็อันดับ7สวีเดนนี่ไงอยู่บนๆทั้งหมดเลยเนี่ยอันดับ8ฟินแลนด์ เพิ่งรู้ว่าฟินแลนด์ก็แพงอันดับ9เนเธอร์แลนด์อันดับ10เบลเยียม ตอนแรกที่ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าฟินแลนด์ถูกแต่ว่าที่ไม่ได้คิดว่าจะแพงเทียบกับประเทศอื่นเพราะว่าฟินแลนด์นี่คือเราเคยไปเที่ยวรัสเซียแล้วก็ไปพื้นที่ที่อยู่ติดกับฟินแลนด์ก็คือแถวเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นระนาบเดียวกับฟินแลนด์เลย ระนาบเดียวกับฟินแลนด์ทางตอนล่างฉะนั้นก็เลยแต่อันนั้นน่ะถูกก็เลย <laughs> ไม่ได้คิดว่าพอแค่ข้ามแดนมาเท่านั้นเองจะแพงขึ้นได้มากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อันดับ9เนเธอร์แลนด์อันดับ10เบลเยียม ครับเอาเป็นว่าที่ติดอยู่ในนี้คือจะเป็นพวกประเทศที่อยู่บนๆทั้งสิ้นนะครับ ที่อยู่ทางตอนกลางลงมาที่แพงก็จะเป็น เนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กเบลเยียมสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่ค่าอาหารแพงที่สุด ในยุโรปก็คือสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ และก็ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ก็คือ ประเทศที่แอลกอฮอล์กับบุหรี่ แพงที่สุด อ้าวอย่างนี้ใครชอบกินไวน์ก็เซ็งเลยอะสิเนี่ย แต่ประเทศบนๆซึ่งอากาศค่อนข้างหนาวกว่าที่อื่นเนี่ยก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าอากาศหนาวก็เลยต้องแพงกว่า ไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่าเดินทางแพงที่สุด สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ราคาโรงแรมและก็ภัตตาคารแพงที่สุด and เดนมาร์กนี่หมายความว่าไงมาคู่กันกับเดนมาร์กเหรอ ส่วนไอร์แลนด์เป็นประเทศที่ค่าครองชีพก็หมายความว่าการใช้ชีวิตคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็คือค่าครองชีพแพงที่สุด อย่างเช่นโดยเฉพาะค่าอาหาร ราคาอาหารในไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ก็คือที่อยู่เกาะที่อยู่ติดกับ UK นะครับ แพงกว่า ประเทศอื่นๆในยุโรปถึง 17% อ๋อตามด้วยลักเซมเบิร์ก คือแพงค่าอาหารแพงเป็นอันดับ 2 ฉะนั้นเราขอแนะนำถ้าเกิดว่าจะเฉลี่ยให้ค่าใช้จ่ายถูกลงเหมือนหุ้นตกแล้วก็ซื้อถัวเฉลี่ย ก็จะต้องไปยุโรปตะวันออก ซึ่งสามารถใช้วีซ่าเชงเก้นแบบ multiple ก็คือต้องเป็น multi แล้วก็จำนวนวันยังเหลืออยู่ อย่างเช่นขอไป 30 วัน ก็ใช้อยู่ในเขตเชงเก้นสัก 28-29 วัน แล้วก็เหลือ 1 วันแล้วมาเข้าประเทศพวกนี้ ก็จะอยู่ได้แบบ 90 วันเลย ก็คือเขาจะอนุญาตให้คนมีวีซ่าเชงเก้น multiple แล้วก็ยังไม่หมดอายุยังมีจำนวนวันเหลืออยู่ คือต้องไปเข้าเชงเก้นก่อน ก็จะมาเข้าเขาต่อได้ ก็ประเทศทางยุโรปตะวันออกนั้นคือประเทศที่ค่าครองชีพถูกที่สุด อย่าลืมว่าประเทศที่น่าสนใจก็จะมีตุรกีหรือบัลแกเรีย ซึ่งอยู่ติดกันเลยบัลแกเรียอยู่ทางเหนือของตุรกี ก็คือประเทศที่ราคาแพงที่สุดเนี่ย ทั้งราคาโรงแรมและภัตตาคารเนี่ยอาจจะแพงกว่าประเทศที่ถูกๆถึง 3.4 เท่า คือราคาแพงกว่ากันประมาณ 3 เท่ากว่าเลย และต่อไปนี้คือประเทศที่ราคาถูกที่สุดในยุโรป ก็ จากการสำรวจก็คือเขานับตุรกีไปด้วย ซึ่งตุรกีนั้นมีส่วนที่อยู่ในยุโรปแค่ส่วนของเมืองอิสตันบูลเท่านั้นเอง ซึ่งเขาจะมี ช่องแคบ ชื่ออะไรวะ ช่องแคบฟอสฟอรัส เอ้ยไม่ใช่ บอสฟอรัสเป็นตัวแบ่ง เมืองอิสตันบูลก็จะมีฝั่งตะวันตกคือฝั่งยุโรป แล้วก็มีช่องแคบบอสฟอรัสเป็นทะเลที่ ขวางอยู่ คือมันใหญ่มากใหญ่กว่าเจ้าพระยาหลายเท่าเลย ก็คือขวางระหว่างอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งเอเชียนะครับ แต่เขานับตุรกีเป็น ในการสำรวจของยุโรปนี้ไปด้วย ฉะนั้น อันดับหนึ่งเลยอ้อไม่ได้เรียกตุรกีแล้วทีนะ ต้องเรียกทำไมบทความนี้ยังเรียกตุรกีอยู่ ต้องเรียกตูคีเย หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกตุรเคีย เป็นอันดับตุรกีเป็นอันดับหนึ่งของความถูก อันดับ2นอร์ทมาซิโดเนีย อันดับ3โรเมเนีย อันดับ4บัลแกเรีย อันดับ5บอสเนีย เคอร์ซิโกวีนา อันดับ6โปแลนด์ เนี่ยโปแลนด์เป็นประเทศในเขตเชงเก้นที่ถูกที่สุดนะ ฉะนั้นเราเป็นเป้าหมาย <laughs> หนึ่งของเรา 7มอนเตเนโกร 8เซอร์เบีย 9แอลเบเนียฮะ เราเคยไปแอลเบเนียซึ่งถือว่าน่าจะ กึ่งๆยากจนด้วยซ้ำแต่ว่ากับราคาค่าครองชีพ กับที่จะแพงกว่าตุรกีซะอีก จากการจัดอันดับนี้ ก็คือโดยรวมค่าของใช้ของแอลเบเนียจะแพงกว่าไทยแต่ว่าแพงกว่าไม่มาก แต่ว่าอาหารหลายๆอย่างเนี่ยก็มีราคาที่ถูกนะครับโดยเฉพาะพวกเบเกอรี่น่ากินมาก แล้วก็10คือฮังการีเป็นประเทศในเชงเก้นที่ถูกเป็นอันดับ2 ก็สังเกตว่าถึงจะเป็นเขตเชงเก้นแต่ว่าค่อนไปทางตะวันตกตะวันออกนิดนึงคือเขาไม่ได้อยู่ในยุโรปตะวันออกนะฮังการีกับโปแลนด์เนี่ยอยู่เป็นยุโรปกลาง เพราะว่าตะวันออกเนี่ยก็คือพ้นจาก2ประเทศพวกนี้ไปก็จะถือว่าเป็นยุโรปตะวันออกซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้น ก็คืออย่างที่บอกอ่ะใช้ เชงเก้น multiple ที่ยังมีวันเหลืออยู่เข้าได้โดยที่ไม่ เหลือวันไว้วันหนึ่งเสร็จแล้วก็เข้าประเทศพวกนี้ก็คือจะอยู่ได้90เลย ก็อาจจะไม่ใช่ทุกที่นะครับต้องศึกษาก่อน ตุรกีก็เลื่องชื่อด้วยราคาอาหารที่ถูกที่สุดโรงแรมภัตตาคาร คือถึงถูกที่สุดยังไงก็ยังแพงกว่าของไทยอยู่ดีนะเท่าที่เราเคยไปมา แล้วก็แต่ว่าการเดินทางอ่ะถูกมากแน่ๆนั่งเรือนะ ล่องช่องแคบบอสฟอรัสเนี่ยราคาแค่แบบ 10-20 บาทน่ะจะบ้าเหรอ เรือก็ใหญ่นะดูดีด้วยนะแต่ราคาถูกมากอ่ะคือเรือใหญ่ๆแล่นกันเต็มช่องแคบบอสฟอรัสไปหมดนี่คือจุดเด่นที่สุดของตุรกีและคุณก็จะเจอราคา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ถูกที่สุดและก็พวกบุหรี่ที่ถูกที่สุดในนอร์ทแมซิโดเนีย ในส่วนของอาหารโรมาเนียถูกที่สุด และบัลแกเรียก็ราคาโรงแรมถูกที่สุดออกภัตตาคารและโรงแรมในบัลแกเรียถูกที่สุดและค่าเดินทางของบัลแกเรียก็ถูกที่สุด โอ้น่าชักสนแล้ว แล้วก็ บัลแกเรียก็เป็นประเทศหนึ่งที่ราคาพวกค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับบุหรี่ถูกที่สุด ครับก็โดยรวมคือ มันก็จะมีประเทศที่ถูกสุดกับประเทศที่แพงสุดใช่ไหมประเทศที่ถูกสุดก็มักจะอยู่ทางตะวันออกแบบตะวันออกเฉียงใต้ไปเลยแบบสุดกูเลยอะไรเงี้ยอย่างตุรกีหรือบัลแกเรียเนี่ยถือว่าตะวันออกเฉียงใต้แบบสุดๆขอบเลยนอร์ทแมซิโดเนียก็สุดๆขอบเลย อยู่ทางตะวันออกแบบสุดขอบส่วนไอ้ที่แพงก็จะกลายเป็นเหนือแบบสุดขอบอย่างเช่นพวกประเทศสแกนดิเนเวียทั้งหลายแต่ก็จะมีประเทศที่ กลางๆเขาหน่อย ที่ แบบถ้ายิ่งกลางกันก็เหมือนกับเฉลี่ยความถูกความแพงไปก็อย่างเช่น ต้องแบ่งเป็นกลางบนกับกลางล่างด้วยอ้าวถ้ากลางบนก็จะยัง คือจะถูกกว่าข้างบนแต่ก็จะยังแพงกว่าข้างล่างก็คือฝรั่งเศสออสเตรีย แล้วก็ไอ้ล่างๆหน่อยก็จะมีเยอรมนีนี่คือเยอรมนีนี่เป็นประเทศที่น่าเที่ยวมากเพราะว่าราคานี่กลางๆทุกอย่างเลย แล้วก็มีตั๋วรัฐด้วยที่เดินทางได้ทั้งวันเหมือนเป็นตั๋ววันโดยที่ค่าใช้จ่ายไม่แพง แล้วก็ที่ล่างๆที่ถูกนะครับ อิตาลีคือถูกไม่ถูกเท่าพวกตะวันออกหรอกแต่ว่าก็ถูกกว่าประเทศอื่น ที่อยู่ใกล้เคียงกันแน่ๆอย่างอิตาลีโปรตุเกสอย่างนี้สเปนอย่างนี้ ฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับถ้างบน้อยเอาถูกสุดก็ไปนั่นเลยประเทศทางถ้าหมายถึงว่าอยากจะเที่ยวในเขตเชงเก้นนะก็นั่นเลยตะวันทางที่ค่อนไปทางตะวันออกเลยอย่างโปแลนด์เช็กรีพับลิกสโลวาเกียอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเอาสูงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วน่าเที่ยวกว่า หมายถึงว่ามีชื่อเสียงกว่าก็เนี่ยแหละทางใต้เนี่ยอิตาลีสเปนโปรตุเกสอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า ไฮขึ้นมาอีกนิดนึงเอากลางๆงบเยอะขึ้นอีกนิดนึงก็เนี่ยเยอรมนี หรือออสเตรียอย่างเงี้ยแล้วก็ high ขึ้นไปอีกก็ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เบลเยียม แล้วก็แพงสุดก็ <laughs> เป็นสวิสแล้วก็พวกสแกนดิเนเวียนทั้งหลายฟินแลนด์ สวีเดนนอร์เวย์ เดนมาร์ก ครับแล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่าการจัดอันดับครั้งนี้มันถูกไหมหมายถึงว่าข้อมูลถูกต้องไหมเราเคยไปประเทศพวกที่ว่ามาแล้วที่ว่าแพงเนี่ยไม่เห็นจะแพงเลย หรือว่าลองไปประเทศถูกๆที่เขาว่ามาแล้วมันถูกจริงก็แชร์กันได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ